แซมมี่จะพามาดูไม้เอ็นจิเนียร์ที่ Deeco Floor นะคะ ไม้ปกติส่วนมากที่เราเจอตามท้องตลาด ตรงนั้นจะเป็นไม้สักใช่ปะเป็นไม้พื้นเมืองของประเทศไทยอยู่แล้ว แต่ตัวเนี้ยเป็นไม้โอ๊กนำเข้านะคะ ทุกคนจะเห็นว่ารายละเอียดของเขาตรงนี้เราทำเพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด เป็นตัวเดียวกันที่ขายดีในยุโรปเลย ของเรานะได้รับมาตรฐาน E1 คือ European Standard เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่เป็นสารเคมีที่ก่อให้เกิดแบคทีเรีย หรืออะไรต่างๆ ตามพวกเฟอร์นิเจอร์ ตามพวกพื้นไม้ สารตัวนี้ถ้ามีมากเกินไปเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะทุกคน แต่ของพวกเราตัวนี้รับรองมาแล้วนะคะว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสัตว์เลี้ยงด้วย ส่วนของเรื่องการทำความสะอาดนะทุกคน ตัวนี้จะต้องละเอียดอ่อนนิดนึงด้วยความที่เขาเป็นไม้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวนี้จะมาจากการติดตั้งนะคะ ในวิธีการติดตั้งจะต้องติดตั้งให้ดีหน่อย ให้ชิดกันนะคะ ไม่มี gap ออกมาแล้วไม่ต้องห่วงเลย Deeco Floor ของเรานะคะ ในสินค้าไม้เอนจิเนียร์เราจะติดตั้งแบบ TG คือเราจะมีลิ้นตัวนี้ออกมาเวลาติดตั้งนะเอาตัวนี้แบบนี้แล้วก็ตีน้องเข้าให้แน่นเพื่อให้น้ำลงไม่ได้นะคะ แต่ว่าด้านหน้าตัวแลกเกอร์ด้านหน้าตัวนี้ของเรามันกันน้ำอยู่แล้วทุกคน เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าน้ำหกหรือมีอะไรเลอะเทอะต้องรีบเช็ดหน่อย มันอาจจะเกิดการระเหยหรือซึมลงไปได้ถ้าติดตั้งไม่ดี พื้นไม้เอนจิเนียร์ของ Deeco Floor ความหนาของเขาจะอยู่ที่ 14 มิลนะคะ และ top layer พื้นไม้จริงไม้โอ๊ก 3 มิล เราแลกเกอร์มาทั้งหมด 6 รอบเรียบร้อยแล้ว มั่นใจได้ว่าด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างปกป้องมาอย่างดีนะคะ ในหนึ่งกล่องของเราครอบคลุมพื้นที่ 2.166 ตารางเมตร เรามีสต็อกที่โชว์รูมพัทยานะทุกคน และเรามีด้วยกัน 3 สี สีแรกวิสกี้ สีที่ 2 blend สีที่ 3 bourbon อย่างที่ทุกคนเห็นนี้นะคะแซมมี่อยากให้ทุกคนเข้ามาดูสต็อกสินค้าจริงที่หน้าโชว์รูมมากเลย เพราะเรามีพร้อมส่งเลยนะคะทุกคน และเราส่งฟรีในรัศมี 125 กิโลเมตรจากโชว์รูมของเรานะคะ inbox มาหาแซมมี่ได้เลยนะ